สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ วันนี้เราจะมาแสดงตัวอย่างการทำนายดวงนะคะ โอเค เราจะมาเล่น Pick a card กันดีกว่า เราจะมาเล่น Pick a card กันดีกว่า ว่า คนที่คิดร้ายฉัน คนที่คิดร้ายฉัน ในอนาคตเขาจะเป็นยังไง จะมีทั้งหมด4กองนะ เอามากองที่1กันก่อน 1 2 3 4 อันนี้กองที่2นะคะ 5 6 1 2 3อ่ะอีกกองหนึ่งพอละ 1 2 3 นี่นะคะ มีทั้งหมด4กอง อันนี้เล็บ <laughs> เท้า 1 2 3 4เรามาดูทีมที่1กันเลยนะคะ โอ้ some money ผู้ชายคนนี้ ประหยัดเงิน some money ก็คือการสะสมเงิน แต่ในที่นี้ก็คือการประหยัดเงินนะ ผู้ชายคนนี้คือเขาแบบ ไปจ่ายตลาดแล้วก็คิดอยู่ว่าจะซื้อฟักทองหรือจะซื้อขนมปังดี ก็คือว่า คนที่คุณเกลียดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีตังค่ะ เนี่ยไม่มีตังต้องประหยัดเงิน chattering อันนี้คือเป็น chattering เนี่ยความหมายเดียวกับ gossip ก็คือการนินทาว่าร้าย เหมือนกับว่าเขาอะด่าคุณทุกวันเลย อันเนี้ย มีชื่อเสียง present เป็นผู้ชายเอารางวัลมามอบให้ คนที่คุณเกลียดเขาจะได้รางวัลค่ะ คนที่คุณเกลียดเนี่ยเขากำลังจะได้รางวัล อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพนักงานดีเด่น มาดูกองที่2นะคะ เซอร์ไพรส์ ข้างล่างนะเซอร์ไพรส์ นกหาย Absent สับสนว้าวุ่นใจ ผัวหาย Lawyer มีคดีความ คนที่คุณทะเลาะด้วยเนี่ย เขาจะเข้าไปเกี่ยวพันกับ lawyer คดีความ มีปัญหาเรื่องความรัก ผัวหาย หมาหาย แมวหาย นกหาย เซอร์ไพรส์ จะมีเรื่องทำให้เขาตื่นเต้น จะมีเรื่องทำให้เขาตกใจ เป็นสภาวะที่ว่าเขาต้องชดใช้กรรม เซอร์ไพรส์ ให้ระวัง หมาหาย แมวหาย นกหาย สัตว์เลี้ยงหาย อันนี้ผัวหาย อันนี้มีคดี มาดูกองที่3กันนะคะ ใบดีค่ะ tenderness การให้ความรัก แม่ให้ความรักกับลูกๆค่ะ คนจนค่ะ pensioner แปลว่า มิจฉาชีพ คนจน trap แปลว่า trap แปลว่ากับดัก ผู้ชายคนนี้เขากำลังวางกับดัก จะจับนกพิราบไปทำพิราบน้ำแดง trap เนี่ยนะ คนคนนี้เขามีแผนการร้ายจะเล่นงานคุณ เพราะเขาเป็นมิจฉาชีพ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนขี้โกง คนเจ้าเล่ห์ คนร้ายกาจ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว สำหรับไพ่สำหรับทีมที่3เนี่ยนะ คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัว เขาเป็นคนรักลูกรักผัว คนคนนี้จะได้รับความรักจากคู่รัก ถ้าเขามีเมียแล้วก็คือเมียเขารักเขามาก ถ้าเขามีผัวแล้วก็คือผัวรักเขามาก แต่ใบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนขี้โกง คนเจ้าเล่ห์ นักพูดปด คนพูดตอแหลเก่งอะ่ะ แล้วก็เขามีแผนจะเล่นงานคุณ มาดูทีมสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยหมายถึงการกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง เป็นม้าแข่ง อันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ แปลว่าสิ่งกีดขวางค่ะ หมายความว่าศัตรูของท่านจะทำให้ท่านเนี่ยซวยค่ะ จะมีอุปสรรค มีสิ่งกีดขวาง เอ๊ะขอพูดสรุปเลยนะ ไอเนี่ยร้าย ไอเนี่ยร้าย คนคนนี้วางแผนอ่ะ จะล้มยักษ์ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ คนคนนี้วางแผนจะเล่นงาน ผลประโยชน์ที่เป็นผลประโยชน์ที่ควรจะเป็นของคุณ จะโดนคนคนนี้แย่งไป อันนี้เป็นม้าที่ต้องกระโดด ข้ามเครื่องกีดขวาง คุณเคยเห็นม้าแข่งไหม เวลาม้ามันวิ่งแข่ง ม้าเวลามันวิ่งแข่งอ่ะ มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่ม้าเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางไป เปรียบได้กับว่าศัตรูของคุณเนี่ยจะพยายามทำทุกอย่าง ศัตรูของคุณจะพยายามทำทุกอย่าง ให้คุณมีอุปสรรคในที่ทำงาน ถึงจะเป็นการทำคลิปแบบติงตองนะคะ แต่ไพ่ออกมาโคตรแม่นเลย เพราะอะไร เพราะนี่คือไพ่ enemy Enemy E N E M Y enemy enemy แปลว่าศัตรู ไอคนเสื้อคลุมแดงเนี่ยนะ มันเตรียมตะพด มันไอคนเนี้ย มันจะต้องเดินผ่านถนนเส้นนี้ ไอเนี่ย enemy แปลว่าศัตรู ไอเนี่ยมันพรางตัวคุมไว้ มันดักรอถ้าไอคนเนี้ยเดินผ่านมาเมื่อไหร่นะ มันจะเอาไม้ที่หัวเนี่ยฟาดเลย อันนี้คือสิ่งกีดขวาง ศัตรู delay ค่ะ ทำให้แย่ทำให้ตกต่ำ กองที่4เนี่ย คนคนนี้เขามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่าม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางเนี่ย มันจะต้องกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางทั้งหมด10อัน คนคนนี้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ว่าจะทำยังไงให้คุณน่ะ มีความยากลำบากในการทำงาน มีความยากลำบากในการใช้ชีวิต มีความยากลำบากในการทำธุรกิจ แล้วนี่ แสดงออกถึงความเป็นศัตรูชัดเจน คนคนนี้เป็นศัตรูคุณ เขาทำตัวเป็นไม้อะไม้เป็นม้าแข่งกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง คนคนนี้พยายามทำให้คุณมีอุปสรรค และเขาต้องการให้คุณตกต่ำ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ